ใครบอกว่าแม่บ้านสบาย ตื่นขึ้นมาก็ทำนู่นทำนี่ล้างถ้วยล้างจาน เก็บแก้ว วันวันหนึ่งไม่เคยเว้นว่างจากการทำงาน ล้างแก้วล้างชาม ล้างไปล้างมากว่าจะเสร็จใช้เวลานาน จนคิดว่า หาตัวช่วย แต่ไม่รู้ว่าช่วยจริงหรือเปล่า อ่า ได้เครื่องล้างจานมาใหม่ ลองเครื่องล้างจาน ใส่ช้อนลงไป ใส่ตะเกียบ ใส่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 ลงไปจนให้เต็ม เก็บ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  วางให้เป็นระเบียบ ใส่แก้วทีละใบ ทีละใบ ทีละใบจนกว่าจะเต็ม ไม่รู้ว่าจะมาช่วยให้หายเหนื่อยหรือว่ายังเหนื่อยเหมือนเดิม คิดถูกหรือคิดผิดก็ไม่รู้ที่ซื้อมา แต่ก็ขอบคุณสามีที่ซื้อมาให้กลัวว่าภรรยาจะเหนื่อย ใส่ลงไปค่ะจนกว่าจะเต็ม เรียงเรียงเรียงลงไป เฮ้อ ชีวิตวันวันหนึ่งของแม่บ้านฉันเหนื่อยซะเหลือเกิน ไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาแล้วทำอะไรบ้าง งานบ้าน ทำทุกอย่าง ทำทุกวัน ไม่มีวันหมดวันสิ้น ใส่ลงไปค่ะจนกว่าจะเต็ม ตอนนี้เริ่มคิดว่าคิดผิดหรือคิดถูกที่ซื้อเครื่องล้างจานมา ก็ต้องยังล้างมือเหมือนเดิม หม้อก็ยังล้างเหมือนเดิม กระทะก็ยังล้างเหมือนเดิม อืม เอานะ ซื้อมาแล้วใช้ใช้ไปเถอะ มันน่าจะดีนะ ใส่น้ำยาล้างจานแบบก้อนลงไปค่ะ กดทำงาน กดเริ่มค่ะ อ่า ล้างอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำซี่โครงหมูย่างนะคะ เราจะมาล้างซี่โครงหมูก่อนค่ะ เปิดน้ำลงไป ล้าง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  เออ แกะไม่ค่อยออกเลยค่ะ เพราะว่าแช่ช่องฟิตไว้ เราจะล้างสักสองน้ำนะคะ ล้างจนกว่าจะสะอาดค่ะ คิดว่าสะอาดค่ะ ค่ะ ล้างต่อไปค่ะ ล้างอีกรอบนึงค่ะ เพื่อความสะอาดนะคะ ล้างค่ะล้าง ใส่คนอร์ก้อนลงไปค่ะ เตาแก๊สก็ทำก็น้ำมันกระเด็น ต้องเช็ดทุกวันทำความสะอาด เตาแก๊สก็มีปัญหาค่ะ ใช้นานหลายปี ต้องใช้ไฟยิงแก๊สค่ะ ถึงจะติดใส่เกลือลงไปค่ะ ปิดฝามา อ๋อ เดือดแล้วค่ะ เอ่อ คิดว่าต้มประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่าก็จะสุกค่ะ แล้วก็นำมาพักไว้ค่ะ ตักออกมาแล้วก็จะเอาไปทำพุใส่ซอสบาร์บีคิวกันนะคะ ใส่ซอสลงไปค่ะ แล้วก็ทาให้จนทั่วเนื้อเลยค่ะ ทาทาทานะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงถึงสามชั่วโมงนะคะ ทาไปเรื่อยๆค่ะ จนหมด แม่บ้านวันหนึ่งทำหลายอย่างมากเลยค่ะ ตั้งแต่ตื่นมายังไม่หยุดพักเลยค่ะ ทาทาทาจนให้ทั่วนะคะ ทาเสร็จเราก็มาปอกข้าวโพดค่ะ วันนี้เมื่อวานไปตลาดนะคะ ได้ข้าวโพดมาค่ะ ห้าฝักยี่สิบบาทนะคะ ถือว่าราคาใช้ได้เลยค่ะ ปอกจนกว่าจะครบ แต่ว่ามีหนอนตรง มีหนอนด้วยนะคะ ต้องตัดออกค่ะ นำไปล้างค่ะ จากนั้นก็ต้มค่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งค่ะ ค่ะ ต้มพอประมาณนะคะ เพราะว่าเราจะนำไปย่างอีกค่ะ ทำความสะอาดเตาบาร์บีคิวกันค่ะ เช็ดเช็ดถูถูเช็ดเช็ดถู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 นะคะ รอจนร้อนแล้วก็นำข้าวโพดไปวางก่อนเลยค่ะ วิววันนี้สวยนะคะ วิวหลังบ้าน วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำค่ะ ค่ะ กับได้ถึงเวลาย่างซี่โครงหมูแล้วค่ะ อร่อยไม่อร่อยก็ลองดูนะคะ นี่ค่ะ ซอสที่เราใช้นะคะ อร่อยมากค่ะ ถึงคนไม่มีฝีมือในการทำอาหารใส่ช้อนซอสนี้ก็อร่อยค่ะ หั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ จะได้ง่ายต่อการกินค่ะ แมงวันก็มีค่ะ น่ารำคาญมากเลยค่ะ ใส่จานค่ะ ข้าวโพดเราจะทาด้วยเนยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ทาจนให้ทั่วนะคะ